สวัสดีครับป้ากันทำแล้วครับ วันนี้กับเพจครัวเมืองรถม้าครับ วันนี้ผมมีนี่ครับหางหมูครับ นี่เดี๋ยวผมจะทำแกงฮังเลหางหมูครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยเนาะครับ นะครับ สับเลยครับ อันนี้หางหมูนี่ล่างเรียบร้อยแล้วนะครับ ดู สับเลยครับ นี่ครับ กกเรียบร้อยแล้วครับ นี่เดี๋ยวเรามาแยกกันเลยครับ นี่ครับ กกเรียบร้อยก็ พริกแกงฮังเลครับนี่ ฝาเขียว ฝาเหลือง น้ำปลา ใส่นะครับเดี๋ยวเก็มเก็มละขืนไปได้นะครับ ผงปรุงรสครับ แล้วก็ กลนครับผม กลนให้เข้ากัน พอกลนแล้วเดี๋ยวเราไปตั้งไฟครับ อ่านี่ครับ ซีอิ๊วดำต่อครับ ลืมไป ซีอิ๊วขาวหน่อย แล้วก็ กลนต่อครับ กลนให้เข้ากัน นี่ครับ เอาทานครับแล้วก็ ตั้งเลย เคี่ยวไปเรื่อยๆครับจนหนังมันเริ่มตึงแล้วเราก็ค่อย อ่าเติมน้ำครับผม คุณเด้อสามชั่วโมง ควันเริ่มออก นี่ครับ หนังเริ่มตึงแล้วก็ เทน้ำลงไปครับ อ่า แล้วก็เคี่ยวละไว้เนี่ยครับ เคี่ยวละไปเลยครับนี่ นี่ครับ เดือดแล้วครับ ปิดฝาครับ ละวันนี้ ผ่านไปหนึ่งชั่วโมงครับพอกันก่อนโอ้ ปุดปัดปุดปัดปุดปัด นี่ครับเดี๋ยวผมจะใส่ขิงครับซอยไว้เรียบร้อยหอมขาวหอมแดงครับน้ำมะขามเปียก น้ำตาลผงขมิ้นแล้วก็ผงมาสลาครับ น้ำมะขามเปียกไปก่อนเลยครับ ขิงครับ หอมขาวหอมแดง ผงขมิ้น น้ำตาลทรายครับ บะชอบหวานครับไข่มุกอีปอ <laughs> แล้วก็นี่ครับทีเด็ดเลยครับนี่ ผงมาสลาครับนี่สุดยอดเลยนี่ อ่าแล้วก็ กลนครับ กลนแล้วก็เดี๋ยวจะปิดไว้ให้สักชั่วโมงครับ ปล่อยมันหนัวนี่เลยครับนี่ เดี๋ยวจะเติมทานนะครับไฟเริ่มอ่อนครับ นี่ครับ น้ำอ้อยครับ อ่า ผ่านไปสองชั่วโมงครับ ดูเหรอ โอ้โห เพื่อนๆ อือหือ เปื่อยแน่นอนครับนี่ เหมาะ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  เพิ่มความเข้มข้นครับ นี่ ตึ๊ดสมุนไพรไทย ใส่เข้าไป ปิดฝาละไว้ นี่ครับ น่าจะได้แล้วครับ นี่ สีสันสวยงามครับ เดี๋ยวมากินกันเลยครับ มาครับ นี่ ฮังเลหางหมู สามชั่วโมงครับ สีสันน่ากินนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรามากินกันเลยครับ นี่ก่อนเนาะ เปื่อยขนาดครับ เหมาะเพื่อนๆ ล้ำครับ วันนี้งดข้าวเย็นครับ เพราะว่าน้ำหนักขึ้น ขอดู <coughs> แก๊ส เปื่อยเหมาะ หางมัน ดูครับ จ้อนตัดไปหน่อยเดียวขาด ผักกับข้าวนี่เหมาะนะครับ ล้ำ นี่ครับแหมมือแล้วครับ ฮังเลหางหมูครับ ฝากทุกคนติดตามเพจด้วยนะครับครัวเมืองรถม้าครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับขอบคุณครับ